สวัสดีครับตักเรียนทุกคนดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งนะครับลุมีข่าวดีมาบอกครับบังเธอมีเพื่อนร่วมห้องคนใหม่นะก็ช่วยไม่ได้นะยินดีต้อนรับนะนี่คือโอโห้ว้าวแควินแม้แต่จะคิดเช่านะพูดอะไรของคุณครับชูนี่มันอะไรกันเนี่ยไปไปไปนั่งลงได้แล้วทีนี้ก็เรียนต่อกันได้แล้วนะโอเคเด็กๆมองมาที่กระดานนะทุกทุกคนสวัสดีจ้านมนมเป็นยังไงกันบ้างเหรอใช่มันก็เป็นอย่างนีุ้กติเลย ว้าวคนนี้ดูดีนี่เทนี่ว่าไงจ๊ะมาทำความรู้จักกันหลังเลิกเรียนหน่อยดีไหมโอ้ได้สิกินดีอยู่แล้วครับอย่าได้คิดเชียวนะไม่งั้นเธอจะโดนดีแน่เชื่อเหออว้าวหนึ่งร้อยรนล่าอย่างนั้นเหรอวุ้ยโชคดีจังเลยเราเก็บไว้ใช้ดีกว่าเอาๆกดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยแตจะต้องเป็นของฉัน ฉันไม่คิดอย่างนั้นบอกนะฉันมีไอเดียที่ดีกว่าน,นั้นเยอะเลยเอ้าวนิโคลเฮ้ hey, ว่าไงจ๊ะนายบอกว่าจะมาทําคนูิจักรันไงไ<ห>เริ่มต้นที่การจุ๊บๆก่อนดีไหมไม่ไม่มีทางกย<แ>นนน่าต้องโดนดีแน่ต้องคิดอะไรหน่อยแล้วอู้เจ้าลูกหมามีคนบางคนอยากจะจุ๊บๆกับแกแนะ่บอาหมาเหรอจอกตอกซอกมกจังว้าวาบอกอะไรของนายฮอะอุ๊บจ้าให้ที่ลกครับผมผมไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครอบ หนังสนุกดีเนาวะว่าวที่รักครับสนุกดีฉันก็ชอบเหมือนกันค่ะสนุกดีเนาะคุณกินป๊อปคอนหน่อยไหมี่รักเรามีหมอสมกันจริงๆเลยเนาะจ้าจ้าจ้าดูแล้วจา้าเดี๋ยวฉันกลับมานะแป๊บนึงอย่าคิดถึงฉันมากเกินไปสะลาะอ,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 อะไรเนี่ยม,มือมือเหรอแต่ว่ามันเป็นมือของใครกันล่ะว้าวว้าวตลกดีใช่ไหมล่ะเฮ้เควินไม่เข้าใจหรือซะกันนิดเดียว นั่นเธอเองหรอเธอคิดว่าจะเป็นใครเลยจ้าฉันกลับมาแล้วค่ะอะไรกันเนี่ยนี่ยหญนี่อีกแล้วเหรอออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันจะโกรธจริงๆแล้วด้วยได้เลได้เมาดูกันดีกว่าว่าใครจะชนะว้าวรั่งราวเข้มข้นดีจังอย่าทำได้หนังแน่แค่นี้ฉันอยากจะบอกอะไรเธอมาตั้งนานแล้วนะสคนนั้นทำอะไรกันอยู่น่ะจริงเหรอคณิทร่ารักจัง เธอถไม่เอานะอย่าทำให้ฉันเขินซิเควินพอ,อกันทีไม่ไหวแล้วสู้เปลี่ยนที่กับแจ็คซะโอถอ,ท,อ,อทางพินาศหมดเลยพอกันทีห<อ>ลอนตายแน่หางนันี้<อ>ไม่มีทางไปพอยสหลอนสัหากันจะต้องไปให้พ<อ>ีอ่อ๋อเงงั้นเหรอเสียงโวกเวกโวยวายอะไรกันนะ่ะ<อ>พี่ลูกกุยจังมีพวกเราหูฝาดไปอย่างงั้นเหรอมีอะไรกันเหรอฮะนมนี่มันายก็ได้ยินเหมือนกันหรือเปล่าก็คิดว่านะ นุ่มๆจ๋าอยากจะดื่มชากับเล้าหน่อยไหมโอ้ยสองคนนั้นทำได้ยังไงกันเนี่ยกอนไม่รู้สิฉันทนไม่ไหวแล้วนะไม่มีทางแลอดกบแต่ฉันไม่ได้เงงไงนะโอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วนะสองคนนี้พิรกขกุ๋ยจังไาอยู่แล้วสิแม่จะต้องถามเลยอุ้ยขอโทษทีนะฉันจะต้องไปก่อนแล้วไว้เควินนี่นะฉันดูเป็นยังไงบ้างเหรอนี่คือโอกาสของฉันแล้วโุ้ยฉันนี่ช่มช้าจังเลยค่ะเชื่อฉันหน่อยได้ไหมคะ ครับได้สิครับ <Thank S 1> ขอบคุณนะเธ <you. S 1> <cuff style. S 2> อนี่แหมใจดีจังเลยอ,อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับกิ๊บจอยอันนี้ครับของที่คุณทำหล่นครับผมอ,อีกแล้วเหรอมาอยา่ไมไมอเอาเข้ามันใกล้เขาเชียวให้มาชัด้ยว้าวสู้หอไท้สุดยอดเลยเอาหัวจะหันทำให้ฉันดูออกมาสวยเต้ฟังเลยนะคะครับ <Add S 1> ไม่มีปัญหาครับ ผมจะการให้ได้ทุกอย่างตามที่คุณต้องก,การเลยครับ<ะ>รับรองว่าคุณจะต้องชอบแน่<ะ>โ้วเ้ยไม่อยากเชืเ <Hey. S 1> ่อเลยนั่นหา่นัทมาทำอะไรที่นี่เนี่ยว้าวว้าว,ว,าว,ว,าวฉันพลาดโอกาสนี้ไม่ได้หรอก <c oughs> สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวกอ้างๆฉันมีเรื่องต้องคุยกับคุณค่ะเอานี้คะ่ะเอาไปเลยคะ่ะแล้วก็อย่าบอกใครเด็ดขาดนะคะที่นี้เธอก็ไม่มีทางดูออกแล้วล่ะฉันคิดว่าหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยนะ สวัสดีครับคุณลูกค้าสุดที่รักวันนี้อยากจะทําอะไรเนาะครับอ๋อไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะทําแบบทุกๆครั้งนั่นแหละค่ะทุกทุกอย่างดูดีที่สุดค่ะอ๋อหมายถึงยังไงนักคุณก็รู้อยู่แล้วนี่ค่ะไม่เห็นจะต้องถามเลยพ้อนค่ยแล้วเรามาสนุกกันดีกว่าเนาะเรียบร้อยแล้วครับแต่งหน้าให้เหมาะกับเธอเลยเป็นยังไงบ้างหมอครับนี่มันฝันหลายชัดๆคุณทําอะไรลงไปกันเนี่ยอหลอนนักเองนี่ตายแน่งอันนี้ ฉาันเบรกออย่างนั้นหรอกนะขอให้ชินกับหน้าใหม่ของหลอนเยอะบายยแควินกับซูออกเดตกันที่นี่โรแมนติกจังขอบคุณนะที่ชวนฉันมาที่นี่นะว้าวคืนนี้ดีจังเลยนะครับโอ้ว้าวมีดนตรีสดด้วยอ่ะอะไรกันเนี่ยมีใจนิโคลอีกแล้วเหรอแกนันร้องเพลงไม่เป็นด้วยซ้ำผมคิดว่าเธอก็เสียงดีออกนะครับใครถามความคิดเห็นคุณไม่ทราบฮะ โอ้ยยายนั่นกำลังแปลงฉันอยู่แฟนนี่ออกไปพ้นฉันนะมามามาสุมา,มา,า,มาโคโค่นั่นม่ให้ฉันเดี๋ยวนี้<อ>รู้สักฉันน้อยไปซะแล้วไม่นั่งขอโทษทีนะพอดีหึงเธอนะีออ่ะไม่เป็นไรจ้ะฉันเข้าใจฉันเข้าใจว้าวานั่นซูจริงๆเหรอไม่อยากจะเชื่อเลอยไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอทำแบบนั้นได้ด้วยเป็นอะไรของเธอน่ะ มานี่มาเร็วๆฉันต้องการเธอว้าวเธอรู้ตัวก็ดีแล้วนี่หาอะไรดื่มหน่อยดีกว่าเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร,<โ>รฉันเปลี่ยนใจละวว้าว,าว,าวฉันอยู่ที่นี่แล้วที่นี่ก็ขึ้นอยู่กับการเวลาแล้วล่ะเที่ยมโปช้ชต้องการอ,าอยู่พอดีเลยเรียบร้อยขอโทษทีนะเควินแต่ว่านี่มันเป็นความผิดของเธอเธออยู่นี่ไงเควินฉันวาดภาพนี้เพื่อเธอเลยนะไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลย อ๋ออยู่นี้นี่เองเธอจะต้องชอบรูปนี้แน่เชิญเลยเชิญเลยเปิดรูปอยู่ได้เลยฉันจะขาดอยู่แล้วจริงเหรอมันค่อนข้างน่าอายนะเอาเลยว้าวสุดยอดนิโคลนี่เธอตั้งใจจะทำให้ฉันขายหน้าแาบนั้นเหรอใช่กาลสุดนะเธอเนี่ยโอ้ยนีเรื่องบางอย่างผิดพลาดนะใช่ใช่ใช่มันเป็นความผิดของเธอคนเดียวเดี๋ยวก่อนสู่ทำไมเธอถึงมีสี อยู่บนหน้าผาว้ายโถไ,ไม่ต้องอายนี่คือผลงานชิ้นเอกเลยนะปลอบมือกันหน่อยเพื่อนๆปลอบมือกันหน่อยรีบหนีก่อน s <S ที่คนอื่นจะเห็นกันดีกว่าสวัสดีครับออกกําลังกายกันอยู่แล้วครับทําไมถึงได้วิ่งช้าจังเลยล่ะเตรียมเตรียมอย่างกับเต่าเลยแล้วๆหน่อยแค่เอาเลย <Yes. S 1> ลเอาเลยจุ๊รักเอาเลยต้องออกกําลังกายให้นักๆ <Yeah. S 1> ที่นีก็ถึงตา <Hey. S 1> ฉันแล้วฉันว่าทุกคนรอดูฉันอยู่นั่นะ่ะ โอ้โหว้าวดูน่าประทับใจมากเลยนะโอ้ย่วยดูแคร์วินเป็นอะไรหรือเปล่าอ๋ออย่างงี้นี่เองโอ้ยน่ารำคาญจังจะต้องระวังตัวให้มากกว่านี้หน่อยแล้วล่ะเพ้สวัสดีครับดีไซน์ที่ได้เจอผีกรอบนะคบแทนก็ดีไซน์เหมือนกันค่ะโอ้โหกดอะไรขึ้นแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าเรียกรถพยาบาลด่วนๆวเป็นยังไงบ้างหรอครับเจ็บมากหรือเปล่าครับ กา oh oh, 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 oh oh, สันโอ๋ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะคบเดี๋ยวผมหาทางช่วยเองครับโอ้ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยมามะออกกระเป๋าใกล้กันฉันยุ่งอยู่นี่เธอเชื่อเยนั่นจริงๆหรอฮะเควินโอ๋ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทุกๆอย่างจะดีขึ้นเองสู้ยืนทำอะไรของเธออยู่เนี่ยก็ได้ก็ได้ก็ได้ฉันก็ทำได้เหมือนกันแหละน่าแค่นี้เป็นอะไรของเธออีกล่ะเนี่ยเธอรู้สึกดีขึ้นรือยังก็ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะแควินหอวให้หงุดหงะนั่งหงเนาะแค่ไหนกันเนี่ย นี่นายอีกแล้วเหรอลองยุ่งกับฉันสักเพลงเอ,อว่าไงจ๊ะลืมอะไรไปหรือเปล่าอุ๊ยผมว่าผมจะต้องไปแล้วนะเอจอกันใหม่นะฮะถึงบ้านแล้วค่อยคุยกันไม่น่าเชื่อไม่นะ oh. ไม่เป็นไปไม่ได้ชัดแจ้งแดงแจ๊ะเธอมีแฟนหลายคนมากนี่อีกแล้วเหรอ mm. นี่มันสักจะเกินไปแล้วนะนี่โคอ,ออยทุกทุกคนไปทั่วมั่วชั่วไปหมด <Yes. S 1> ทีนี้ฉันก็รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงโอ้เควิน ดอกไม้สวยสเลยย่มากเลยค่ะอะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้ฉันอุตสา์พยายามแล้วนะสู้ครับมีสําหรับคุณนะครับขอบคุณนะคะสวยมากเลยค่ะฉันชอบมากค่ะฉันไม่เข้าใจเลยได้ได้ได้แล้วเธอจะซีนว่ใจ คุณคิดว่าการประทะก,กันของสาวสองคนนี้เป็นยังไงบ้างหรอใครก็นแน่ที่ควรจะชนะบอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ <S <S แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของพวกเรากดกระดิ่งแจ้แงเตือนด้วยล่ะอย่าวพาดวิดีโอต้อนใหม่ๆเกี่ยวก,กับความรกัแรกและมิตรภาพจากช่องทุ่มทุมแชลักันสะละ่ะ